สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้กะพบกับเซียนบิ้วพาหมานพาม่วนคือเก่าครับผม มื้อนี้กะหว่านแหครับผม อยู่สระครับ สระนาครับผม ไม่มีปลาเลี้ยงเด้อครับ ปีนี้บ่ได้เลี้ยงปลาครับผม มีแต่ปลาธรรมชาติครับผม เดี๋ยวเฮาสิเอาบัวออกก่อนครับผม ค่อยหว่านครับผม เดี๋ยวมันหว่านบ่ได้ครับ เดี๋ยวตอนเอาบัวออกหมด ตอนหว่านเดี๋ยวสิถ่ายให้ชมอีกครับผม ว่าจะมีผลงานไหมครับวันนี้ แต่กะมันๆ คือเก่าละครับผม อยู่กับเซียนบิ้ว ไปกันเลยครับผม นี่ครับผม บรรยากาศรอบสระครับ ครับผม หว่านแหกับทีมงานครับผม ทีมงานเฮาคือเก่าครับ นี่ ทีมงานโยครับ เซียนโย เซียนโยครับผม ผม นี่ครับผม บัวเยอะมากครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายตอนหว่านครับผม บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาคือเก่าครับ ครับผม หลังจากเอาบัวขึ้นกะพอมีเหลือนิดๆ หน่อยๆ ครับผม เฮาก็มาหว่านกันครับผม
เอาผู้ถ่ายคลิปก็ถ่ายไปเนี่ย เอาไหม
อาจสิมีผลงานหรือบ่มีกะลุ้นกันไปครับผม เฮากะว่ากันบ่ได้ครับผม ผมเซียนโยครับ เซียนโย เซียนโยยังบ่ได้อยู่ครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวถ่ายตอนหว่านแหเด้อครับผม มันหมานคือเก่าครับ กับเซียนบิ้วครับผม นี่
อะไร
นี่เราจะใส่ตรงกลางเลยครับผม
เอาดีนะครับเซียน
จะมีปลาหรือวะ อาจสิมีหรือบ่มีก็บ่ฮู้คือกันครับผม ตัวนึงอะ มิดสะบ่ปลานี่
ที่เคยอยู่นำ คิดฮอดเมียเก่าที่เล่ามาทุกนาง หากวันไหนเธอว่าง พาลูกมายามอ้ายเด้อ อยู่ทุกจังหวัดที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเธอ
จักว่ะ
อ้ายคิดฮอด
เหี้ยวะ
อันนี้ครับ
บ่ออกเด้อ
กำลังเผชิญครับ ไม่รู้จะตัวเท่าไหร่ครับ
จะหมานอยู่บ่น้อ
ดูหน้าเซียนครับ
เดี๋ยวครับผม งมก่อน โอ้ย จะออกแล้วหรือเปล่าเนาะ โอ้ย ออกอยู่บ่วะ โอ้ตัวบุ้งเนี่ย
อ๋อไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้เนี่ย ไป โอ้ย
ไม่ใช่หรอวะ ไหวปะวะ ออกหรือเปล่าวะ โอ้ย มึงก็สิไหวเกินแล้วปลาเอ้ย โอ้ย ทันหรือเปล่าวะ โอ้ยสิบ่ทันแล้วแบบนี้ ยังไม่พอปลาสักตัว ตายตาย เอามันบ่หมานเอามันบ่หมานครับผม <laughs> ปลาซนอยู่หั่นแหละ โอ้ยแล้วบ่ทันแล้ว
ล็อกเลย
ครับผม โอ้โห มันมาแล้วครับ หลังจากบาน30 บาท
โชว์ดิโชว์ดิ
อุ้ยอุ้ยโอ้ย ออกอุ้ยเดี๋ยวครับผม
ตัวแรกครับ ของหมายนี้
ตัวแรกครับผม เตอร์ไปใช่ละ เตอร์ ปลาดุกแสดงว่าปลาดุกลายขนาดเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเลยบ่ได้ครับ
อายเขาดิ
โอ้ยมันคือเก่าละครับผมพี่น้อง
เนื้อหนา
แม่
แต่
เอ้ย ครับผม
ถ้าตรงมันออก
ไหลพอดีปิ้งคือเก่าครับเห็นน้อย
ยิ้มมาหูหลองผมลูกยักษ์ เจ็ดเหมือนกัน
ๆโอ้ย
บอกเลยนะเออจะมาอะลอง
เอาแซ่บๆครับผม
ชอบด้วย
ปลาดุกอ่ะ
มาอีกแต้ม
ไม่ได้กินข้าว
เอาเลยเลย
โอ้กินเลย
ได้
ช่างเหรอ มาเด้อ เลย มาดิ
นี่ครับผม
มาเด้อ
แต้มสวยๆ ครับผม
นี่ มาเด้
น้องมาเลยครับผม ปิ้งปลาครับผม กับหัวปลาค้อครับ มาเด้อครับผม กินข้าวนำกันครับผม
ทีมงาน
พักยกก่อน
ขี้เมา
มีแต่ทีมงานขี้เมา <laughs> แต่เซียนครับ เซียนอยู่บกครับ โอ้ย
บ่เมาดอกแต่เว้าม่วน
เดี๋ยวได้ผลงานจังใดเดี๋ยวอัปเดตลงครับผม ผมก็อาจสิบ่หมานปานใด พอได้อยู่ครับผม ลึกครับผม ผลงานเฮา เพื่อสิเอาบัวยังขึ้นกะบ่ายเกือบ 2 โมงแล้วครับผม อาจสิบ่มีผลงาน คลิปนี้อาจจะบ่ได้งามหยังดอกครับผม ก็อาจสิบ่ได้งาม บ่มีเซอร์ไพรส์ <laughs> ไซส์หยังผม เพราะว่าบัวมันหลายครับผม ฮากบัว เวลาหว่านไปนี่แหมันปืดครับผม เฮาก็อาจสิบ่ได้มันนะ คลิปนี้อาจสิผิดพลาดแหน่จักหน่อยครับผม แต่ก็มันๆ คือเก่าครับ เซียนบิ้วครับผม ก็ได้โล ประมาณโลครับผม นี่แหละครับผม บ่เอาหลายครับ มันสิดับครับ คนขว้างก็ขว้างผู้เดียวครับผม มีแต่ผมขว้างครับ คนกินกินหลายคนโพดครับผม คลิปนี้ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เซียนบิ้วพาหมานพาม่วนคือเก่าครับผม อาจจะมีคลิปดีๆ อีกกว่านี้ครับผม ขอบคุณครับ